มาเจอกันที่ข้อ 2 นะคะ ไม่ใช่โจทย์ประยุกต์อะไรแค่แก้สมการอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เรามาย้อนความกันนิดนึงดีไหมคือคลิปแรกเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเอ้ยอยู่ๆก็บวกย้ายไปลบลบย้ายไปบวก หารย้ายไปคูณคูณย้ายไปหารถูกไหมคะมันอาจจะงงกันได้ว่าแล้วทำไมต้องย้ายข้าง จริงๆแล้วที่มาที่ไปวันนี้พี่จะทำ step เต็มเลยนะเอาแบบ original เลยนะคะ ก็คือความเป็นสมการเนี่ยสมการมันคือเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นแปลว่าเราทำสองข้างอย่างเหมือนกัน เช่น ถ้าสมมุติว่าหนูจะคูณอะไรหนูก็ต้องคูณสองข้างอย่างละเท่าๆกันนะคะ ทีนี้มาดูนะ อย่างข้อนี้4ส่วน5 n บวก17เท่ากับ 20 อาการเดิมค่ะ อยู่ๆ หนูจะบอกว่าหนูย้าย 17 เนี่ยไปลบเนี่ยไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหม4ส่วน5มันอยู่ด้านหน้า มันแปลว่ามันมี4ส่วน5 n บวกอยู่กับ4ส่วน5คูณ17 ดังนั้นเลข 17 ที่หนูเห็นมันไม่ใช่ 17 ธรรมดา มันมี4ส่วน5คูณอยู่ด้านหน้า ดังนั้นการที่หนูจะย้าย 17 เป็นลบมันเป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะ แต่วันนี้คลิปนี้นะคะ เน้นเลยนะ พี่จะทำวิธีเต็มแบบ original ให้ฟังเลยว่า ให้ดูเลยนะคะว่ามันทำยังไง อันดับแรกนะคะ หนูอยากได้ n หนูอย่าลืมนะ หนูต้องการเป้าหมายของเราก็คือให้ n อยู่คนเดียวแบบนี้ แล้วมีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็เลขอะไรก็ไม่รู้ หรือจะเป็น n อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ย้ายไปย้ายมาสมมติ n มันอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นเลขอะไรก็ไม่รู้แต่ n ต้องอยู่คนเดียวไม่มีตัวเลขติดอยู่กับ n แล้วนะคะ ตัวนี้เวลาทำดูนะ เราค่อยๆกำจัดค่ะกำจัดใครก่อนสมมติจะกำจัด5นะคะเมื่อกี้กำจัด 17 ไปเลยไม่ได้นะ ต้องกำจัดไอ้เลขคูณข้างหน้าให้เรียบร้อยก่อน สมมติจะกำจัด 5 5 เป็นตัวส่วนก็คือ 5 มันหารอยู่ เครื่องหมายที่จะมากำจัด 5 ได้คือเครื่องหมายคูณ หนูดูพี่เขียนนะ4ส่วน5พี่เขียนเอาไว้เหมือนเดิม n บวก17 พี่เขียนเอาไว้เหมือนเดิม เท่ากับ 20 พี่เขียนเอาไว้เหมือนเดิม step จริงๆแล้ว step แรกเริ่มเลยก็คือว่าหนูมี 5 หารอยู่ หนูต้องคูณ 5 เข้าไปทั้งสองข้าง เห็นไหมคะ ความเป็นสมการคือการทำสองข้างอย่างเท่าๆกัน ทีนี้พอทำฝั่งนี้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนี่คูณ 5 นี่หาร 5 นะคะ เครื่องหมายคูณกับเครื่องหมายหารไม่ถูกกัน ถ้าเลขเหมือนกันแล้วมีเครื่องหมาย 2 ตัวนี้อยู่คู่กันสามารถตัดทอนกันได้ แล้วมันก็จะหายไปก็คือจริงๆมันก็กลายเป็น 1 แหละ 1 คูณอะไรก็ย่อมได้ 1 1 หารอะไรก็ย่อมได้ 1 มันก็เลยออกมาเป็นแค่ 4 คูณกับ n บวก 17 แบบนี้ เท่ากับ 20 คูณ 5 ทีนี้ที่เราชอบจำกันนะคะว่า 5 หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณก็เพราะอะไร เพราะว่าเขาลัด step นี้ออกไปไงคะ เห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วเมื่อหนูคูณ 5 ทางซ้ายขวาฝั่งนี้มันจะตัดกันแล้วมันหาย มันก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ย5มันหายไปไปอยู่ฝั่งนี้เป็น 5 เอาไปคูณเป็นแบบนี้นึกออกเปล่าโอเคไหมนึกออกไหมเห็นไหม step นี้เราไม่เขียนไงคะ มันก็เลยกลายเป็นย้าย 5 ขึ้นไปคูณเป็นแบบนี้เนาะต่อไปนะคะ4คูณอยู่เห็น4คูณอยู่ไหม4คูณอยู่หนูก็ต้องทำไงคะคูณคู่กับหาร หารหนูจะเขียนหาร4แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือพี่ชอบเขียนแบบนี้ค่ะ n บวก17นะคะ เท่ากับ20คูณ5อันนี้ของเดิมเขียนไว้ก่อนนะ หรือเขียนหารอย่างนี้พี่ชอบเขียนหารนี้มากกว่าค่ะ มันมองเป็นการตัดทอนได้ง่ายดีนะคะ อย่างนี้พี่จะเห็นเลยว่า4ตัด4นะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วสุดท้ายมันออกมาเป็นอะไรคะ มันก็จะออกมาเป็น n บวก 17นะคะเท่ากับ20คูณ5ส่วน4เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนย้าย4มาถูกไหมแต่จริงๆแล้วเดิมทีไม่ใช่มันคือการหาร4ออกทั้งสองข้างแล้วฝั่งนี้มันตัดทอนแล้วมันหายไปมันก็เลยเหมือนกับว่าว่าเอา4จากข้างบนลงมาข้างล่างนี่เองอะไรแบบเนี้ยนะคะก็จริงๆ step เติมเป็นแบบนี้นะคะพี่เล่าให้ฟังนะทีนี้ต่อไปนะคะ4คูณ5ได้20ก็คือตัดทอนปกติอันนี้ต้องไปฝึกตัดทอนเลยนะเศษส่วนเนี่ยตัดทอนง่ายมากเลยนะคะ5คูณ5ได้25เอา n บวก17นะคะเท่ากับ25ทีนี้ step ต่อไปทำไงคะ n บวก17เท่ากับ25เราก็ต้องมันบวกอยู่ใช่ไหมคะเราก็ต้องลบ17ทั้งสองข้างมันเป็นเหมือนการเล่นเกมกำจัดตัวเลขเนาะเราคิดซะว่ามันเป็นเกมก็ได้ค่ะกำจัดตัวเลขเอาเลขออกจาก n ให้ได้โดยให้มันตรงตามหลักคณิตศาสตร์บวก17ลบ17ออกมาเป็น0ตรงนี้ก็จะเหลือ n เห็นไหมคะเหมือนย้ายไหมเห็นไหม25ลบ17เหมือนย้ายเลยเนาะเหมือนย้าย17ไปเห็นไหม17แล้วนับต่อซิได้25 17แล้วก็18 19 20 21 22 23 24 25เหลือ8ใช่ไหมคะตอบ n เท่ากับ8แล้วนี่คือคำตอบค่ะเห็นไหมเสร็จแล้วข้อนี้